เรียงให้สวยเรียงให้สวยเก้าอี้ อ่าเก้าอี้มาโอ้นี่ ญาติโยมเตรียม โยมนั่งกันเป็นแถวหน่อยถ่ายรูปกันสวย อ่าแถวนี้มันว่างเนี่ย เดี๋ยวนี้วันพระคุณเจ้าเดี๋ยวเหลือเวลาอยู่สามโมงสามสิบเก้านาที อ่าพระคุณเจ้าครับ อ่าห้ารูปนะ อ่ามา นั่งอาสมชยันโต เอาไม้เอาไม้สายให้ด้วยไม้สาย เอาตา เก้าอี้ตั้งเลยตาตั้งข้างหลังเลย เฮ้ยครับเก้าอี้อย่าไปตั้งนี้อยู่หน้าพระ ตั้งข้างหลังเลยอ่าตั้งมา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  ไอ้ทีจะฟ้อนนะเนี่ย อ่าเจ้าพ่อวิทย์ไปไหนนะเจ้าพ่อวิทย์ เจ้าพ่อวิทย์ยกมือขึ้น อยู่ไหนล่ะ อ่าอยู่ข้างหน้าเด้อเจ้าพ่อวิทย์เด้ออยู่ตรงท้องเด้อ อ่าเจ้าพ่อวิทย์เองนั่งเก้าอี้เลย อ่าพ่ออุ้ยพ่ออุ้ยนั่งเก้าอี้เลยนั่งเก้าอี้เนี่ยไหนอ่ะ เนี่ยองค์ประทับเจ้าพ่อศรีสงครามเนี่ยยกขึ้นไม่ไหวก็อุ้มขึ้นได้นะ เออมานั่งเนี่ยมานั่งเป็นประธานนะยาวผู้ใหญ่บ้านจุดธูปอ่า พามโจ๊กเดี๋ยวนี่ร่างทรงเจ้าพ่อศรีสงครามเอาขึ้นมา อ่า เออ ได้ได้ได้เชิญพรอ่านี่ลงคำบังคมเด้อมาช่วยหน่อยเด้อ อ่าอย่ามาจุดธูปจุดนายกไม่มา อ่าตอนนี้ได้เหลือ อ่านิมนต์พระคุณเจ้าไปนั่ง หาเชือกหาราวนะ เออ ไปเอามาชุดกันเอามาสองชุดเลยสองร้อยบาท อาเสียชื่อเขียนชื่อเด้อ เอามา
อ่านะครับ หนึ่งสองสามเชิญครับเชิญครับผมนะครับ
สาม ใครยังมียังมีเอกไปเอาไปเอามา
ชุดสุดท้ายนะครับชุดสุดท้ายนะครับอยู่ไหนขอ staple นะฮะขอ staple มาขึ้นมาข้างบนให้หน่อยนะมันจะไปบูชาที่ข้างล่างแล้วก็มาปักใส่ผ้าเนี่ยครับ นี่นี่นี่คุณแม่เสร็จแล้วก็ไปปักได้เลย นะครับมีท่านใดอีกเมื่อกี้เนี่ยนะฮะแป๊บนึงนะฮะ
อีกอีกสามอีกสาม
นี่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 นะเรายังยังไม่มาเลยนะครับ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยมาอีกแล้วอ๋อ อันนี้ตัวแทนนายกเทศมนตรีสทกำลังไปเอามา มาท่าน เออห้าชุด เออ อันนี้ อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่าเรียนเชิญครับ
อ่าค่ำคืนนี้ก็อย่าลืมบวงสรวงเสร็จแล้วก็ไปดูหมอลำ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออไอ้พวกหมอลำดนตรีอ่ามือออแกนนอนศาลาเองเองนอนอยู่ศาลานะ
ครับ แล้วเสร็จพิธีเนี่ยเรายังเปิดให้ทำบ่อบุญได้เลยยังยังร่วมทำบุญได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน
เออ มาได้ทั้งคืนเออ
อ่าอ่าเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
เอาเอาแถวนี้เอาแถวนี้เอาแถวแรกก่อนนะเต็มก่อนเออ ก๋วยเตี๋ยวนี้มาหรือยังอ๋อ
อันนี้ได้น้ำแดงหรือยัง
ยังยังไม่ได้เลยไปเอาก่อน
ไปไป
ไปบูชาก่อนไปบูชาไปชุดมาไปเอาไปชุดมา
ครับ ท่านที่เขียนแล้วเชิญขึ้นมาข้างบนเลยครับ
ฝากชื่อฝากเสียงไว้
อันนี้นะครับขอนำเรียนพี่น้องศรัทธาสาธุชนว่าเราจะมีให้ให้บูชาตลอดไปตลอดไปนะครับแต่จะไม่มีพิธีแบบนี้เฉยๆสมมติว่าวันข้างหน้าปุ๊บโอ้อยากบันดาลทรัพย์รวยพันล้าน
ปีหน้าก็คือ
องค์ขวามือนะครับ มหาบารมีทวีทรัพย์รวยพันล้านครับ
โอ้
นะครับสององค์นี้มีนามนะนะครับ
แผนกตีกลองตีไปเรื่อย
อ่ะเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
เอาเอาแถวนี้เอาแถวนี้เอาแถวแรกก่อนให้เต็มก่อนเออ มาก๋วยเตี๋ยวนิดมาหรือยังมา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 อ่าอยู่ทางบ้านมาหรือยังเนาะ
อันนี้ได้น้ำแดงหรือยัง
อ๋อ ยังยังไม่ได้เลยไปเอาก่อน
ไปไป
ไปบูชาก่อนไปบูชาเป็นชุดมาไปเอาเป็นชุดมา
ครับ ท่านที่เขียนแล้วเชิญขึ้นข้างบนเลยครับ
ฝากชื่อฝากเสียงไว้
อันนี้นะครับ ขอนำเรียนพี่น้องศรัทธาสาธุชนว่าเราจะมีให้ให้บูชาตลอดไปตลอดไปนะครับแต่จะไม่มีพิธีแบบนี้เฉยๆสมมติว่าวันข้างหน้าปุ๊บโอ้อยากจะมาไหว้องค์ปู่เวสสุวรรณเราก็มาบูชา เครื่องสักการะแล้วมาบูชาได้เลย
อันนี้คือครั้งเดียวครั้งเดียวปีหนึ่งหนึ่งครั้ง
นะครับ เป็นปฐมฤกษ์ในปีละครั้ง
อ่า ปีนี้ก็จำไว้วันที่เท่าไหร่
วันที่
หกมิหกเมษายน
หกเมษายน
ปีหน้าก็คืออาจจะมีองค์ใหม่
ครับ
ขึ้นมาอีกองค์หนึ่ง
ครับ
เพราะว่าญาติโยมก็อธิษฐานจิตไปแล้ว เอาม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 า
ครับอ่ะ เหลืออีกกี่คนครับเหลืออีกกี่ท่านเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนเนาะนะขออนุญาตดูก่อน
เอา ไอ้เหลือสองสองท่านสองท่านสุดท้าย เอาอยากได้ชุดนางไอ้นางนางรำนะนางรำนะมามาเอาให้ชุดนางรำนางรำไม่กี่คนน่ะ นางรำเอาให้นางรำแต่งไม่ชีลูกแต่งให้นางรำมาก่อน เอาให้นางรำมาคนละชุดมากี่ชุดนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จัดให้นางรำหกชุด
เออแล้วไอ้ให้เขาจะได้ไปสอบเขาจะไปสอบครู
ครับ เอาเอาชุดนี้ก่อนเดี๋ยวนางรำก็เอาก๊อกสองดีไหมหรือเอาพร้อมกันเลย
เออ พร้อมกันเลยให้นางรำข้างหน้านางรำข้างหน้า
เอาพร้อมกันเลยเอาเจ้าหน้าที่จัดเลยครับหกชุดครับ
หกชุด
ท่านที่มีผ้าแดงแล้วก็เอาให้เจ้าหน้าที่เย็บเลยนะครับเย็บช่วยกันนะครับ
เอามีโต๊ะไหมมีโต๊ะขอโต๊ะอี้
อ่าม้าม้าม้ายาวม้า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 อยู่ไหนม้าม้าม้าอยู่นู่นม้าอยู่นู่นองค์ปู่เวสสุวรรณเรา
ไปไป ใครเนี่ยไออาร์มบริการจะมีองค์ใหม่
ครับ
ขึ้นมาอีกองค์หนึ่ง
ครับ
เพราะว่าญาติโยมก็อธิษฐานจิตไปแล้ว เอาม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 า
ครับอ่ะ เหลืออีกกี่คนครับเหลืออีกกี่ท่านเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนเนาะนะขออนุญาตดูก่อน
เอา ไอ้เหลือสองสองท่านสองท่านสุดท้าย
ชุด
เออแล้วไอ้ให้เขาจะได้ไปสอบเขาจะไปสอบครู
ครับ เอาเอาชุดนี้ก่อนแล้วนางรำก็เอาก๊อกสองดีไหมหรือเอาพร้อมกันเลย
เออ พร้อมกันเลยให้นางรำข้างหน้า
เอาพร้อมกันเลยอ้าวเจ้าหน้าที่จัดเลยครับหกชุดครับ
นางรำข้างหน้า หกชุด
ท่านที่มีผ้าแดงแล้วก็เอาให้เจ้าหน้าที่เย็บเลย นะครับเย็บช่วยกันนะครับ อ่าม้าม้าม้ายาว โอเคนะครับมาแล้วนี่นี่เหลืออีกสองท่านนะครับ เวลากำหนดการก็คือ สิบห้าจุดสามเก้า ก็คงจะได้เวลาพอดีแต่ว่าเพื่อที่จะให้สมบูรณ์พูนผลนะครับเพิ่นมาถ้าพอดีมันพอดีโพดให้มันเหลือกินเหลือใส่แม่นบ่มันยังไว้สิอยู่อิ่มกินเต็มนะครับนั่งประจำที่เลย ชุดสุดท้ายโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยัคขทันตาภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธังที่ท่านปรารถนา เมื่ออธิษฐานแล้ว ให้นำธูปกำแล้วปักชึกลงตรงกระถางก็ได้ข้างล่างนะครับพวงมาลัยกับน้ำแดงให้เอาไปถวายองค์ซ้ายหนึ่งชุดและก็องค์ขวาหนึ่งชุดเชิญครับ กระถางตรงกลางปักกำเลยชึกเลยแล้วก็เทียนไว้ข้างล่างพวงองค์หนึ่งน้ำแดงขวดหนึ่งมาองค์ขวานะครับ ไปองค์ไหนก่อนก็ได้นะครับซ้ายก็ได้ อ่าลองเลยนะครับ ของเลยครับของเลย นะครับซ้ายหนึ่งพวงขวาหนึ่งพวงน้ำแดงก็ซ้ายหนึ่งขวด เออขวาหนึ่งขวด ครับ
ไอ้นางรำฝากชื่อแล้วแล้วเวลาเราสอบครูเป็นจารย์อ่ะไปเขียนชื่อลูกว่าไปเขียนชื่อ
อ่าคุณคุณน้องนางรำน่ะ ไปเขียนชื่ออยู่ที่ผ้าแดงแล้วเอามาปิดเนี่ยเอามาเย็บใส่ผ้านะนะครับขอเอานะใครจะไปสอบอะไรก็ให้สมปรารถนาเป็นเจ้าคนนายคนเป็นข้าราชการ
จอโพดบ่เห็น
นะครับไปขอไปขอ ครับเอาเทียนวาง สักการะบูชา ถ้าถ้า เออเอาวางไว้
ไปต้องไอ้ ติดยัง ไปแจ็คเปิ้ล เอาหายทานมาได้
น้ำก็ต้องเปิดฝ้าเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวมัน
เทียนห้าเล่ม
จ้าไม่เป็นไรเพื่อนจะเปิดฝา
เขียนได้ยัง เออเขียนชื่อไหนอ่ะ
มันมีอย่างนี้มันไม่มีด้าม
เก้าสี่เก้าเก้าแล้ว
ตุลาอันลือชัย ลงเวลาปัจจุบันสมัยใกล้รุ่งขันยามบัดนี้ล่วงได้แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรษาเป็นปัจจุบันสมัย ให้ทุกท่านประนมมือและก็ตั้งจิตอันสงบสงัดนิ่งเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาด้วยเถิด พุทโธสัพพัญญุตญา โน ธัมโมโรกุตโร วโร สังโฆ มัคคาราภโท จา สาปทุขา อุปัทวา อันตรายังจะนัสสันตุ สาพระโสที พระวันตุโน พุทธบูชามหาเตชวันโตธรรมบูชามหาปัญญวันโตสังฆบูชา มหาโพควโหติโลกนาถังรัตนตยังอภิปูเท มิ
เป็นห้าคน ไม่น้อย เจ้าวัดเจ้าวา กล้องหน่อย สองสามสี่ผู้ช่วยผู้ใหญ่อุ้ยคนที่ห้า
โอ้ย
เข้าที่เลยพ่อเว้ย
ตุ สุนันตุโพนโตเยเทวา ปัจฉิมทิสาภาเคสัพเพเทวาอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอุตรทิสาภาเค สัพเพเทวาอนุโมทันตุ สิงหลังอคีทานังปฏิปังพุทธสีปูเจมะธัมมัสสีปูเจมะสังฆัสสีปูเจมะจาวะนิพพานปัจจโยโห ตุ อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปุยามา มินาสการนัง ตังธัมมังอภิปุชยามา อิมินาสามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อ่าช่วยกันนะครับ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมา พุทโธเมจาจรณะสัมปันโน โลกวิทูอนุสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวา เจ้าทั้งหลาย ภายบนมีอินทาธิปติราชเจ้าเป็นเขาเป็นประธาน กับทั้งโสรพมตนทรงวิมานลือเด รงวิมานภาษา กาดกับทั้งท้าวจตุโลกบาล สถิตในวิมานทั้งสี่ตาราธานพญาวิรุณราหาพญาวิรูปคา พญากุเวรุราชเจ้าเป็นเขาเป็นเงาเกเทพยดาเจ้าทั้งหลาย อันใหญ่ยังอยู่ทุกผู้ผา สาตาบัวราพันจึงพ้องกันมาถวายบาททั้งพญานาคราชเพื่อนฟังนาทีหลวง ปวงขุนพังและลิมลัง โต จันตลิเค วิมา เน ทีเประทิจักาเมตรวนาคาเนเคหวัตุมิเขต เตภุมมาจยันตุเทวาจลทลวิสเม จักขันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเม สุนันโต เชิญเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ชั้นวิมานบน ทั้งสิบหกห้อง ช่องบนชั้นฟ้า ยอดเท้าท้องทะเล บนเวหา ทั้งหา ในเขหา อารามราชจะหลุดลวงกระสวง กลาง ทางตรงสู่ยังพื้นพระสุธาปัตตบี ในงานมงคลพิธี เนื่องในทรัพย์รวยพันล้านที่วัดศรีอุดมวงศ์แห่งนี้ขอเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวาจงมาเป็นสักขีพยาน
พานใส่เงินอยู่ตรงนั้นครับจะมีขันใส่เงินอยู่ตรงตรงซ้ายมือนะครับเด้อนะครับแม่เด้ออยู่ตรงนั้นนะครับแม่ครับแม่อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงซ้ายมือครับพานใส่เงิน ถ้าท่านใดจุดธูปอธิษฐานขอพรเสร็จแล้วก็ขอให้ไปนั่ง ที่เก้าอี้นะครับ เพื่อ รอชม